กราบสวัสดีทุกคนในรายการ MMDOat Thailand อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็วันนี้นะฮะจะมาประกาศนะครับผมว่า วันที่ 25 ครับมิถุนายนนี้นะครับผมวันเสาร์นะครับผมจะมีงาน Caster Day นะครับผมนะฮะมีชื่องานว่า Fun Seed นะฮะหรือว่าสนุกของเมล็ดพันธุ์ <laughs> ใช่ปะวะ โอเคนะครับผมก็ในงานนะครับจะมีหลายสาขามาอยู่รวมกันเลยนะครับเยอะมากครับผมก็ บอกเลยครับงานครั้งนี้ใหญ่มากครับผมแล้วก็จะเป็นงานที่พิเศษมากครับซึ่งแก๊งอาจารย์ทุกคนครับมาครบกันทั่วหน้าทั่วถึงนะครับผมนะฮะแล้วก็มีของแจกมากมายแล้วก็จะมีทุกคนก็เคยไปงาน Caster Day ใช่ไหมจะมีกิจกรรมหนึ่งเว้ยที่ทุกคนชอบมากคือตักไข่ได้การ์ด ตักการ์ดได้ไข่ทุยนะครับก็จะมีนัก caster ใหม่ๆนะอย่างเช่นพี่แบงค์กาโม่เงี้ยเพิ่งมา หรือว่าอยู่นานแล้ววะอันนี้ไม่รู้นะครับผมโอเคครับก็จะเป็นบูธใหญ่นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่คือ Lucky Deal นะครับผม นะฮะก็จะให้ทุกคนเนี่ยครับไปแต่ละซุ้มนะครับผมแล้วก็อาจจะทำกิจกรรมอะไรมากมายครับให้ครบ7แต้มครับ คล้ายๆกับดราก้อนบอล รวบรวม ลูกแก้วดราก้อนบอลให้ครบ7ลูกนะ7ดาวนะครับผมอัญเชิญ เทพมังกร ทุยโอเคนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมให้สะสมแต้มทั้งหมด7แต้มนะครับลุ้นรับของรางวัลนะฮะมีรางวัลที่1ที่2ที่3นะครับมั้งแล้วก็มีรางวัลใหญ่นะครับเขาแจกเกม Overwatch นะครับพร้อมคีย์บอร์ดอย่างดีครับผม นะฮะเป็นงานเป็นของรางวัลที่ใหญ่มากครับผม แบบสุดยอดคืออยากได้มากนะฮะก็ เป็นงานครั้งแรกนะที่แจกอะไรที่อลังการมากครับ Overwatch คิดดูราคาเท่าไหร่ทุกคน แพงชิบหาย นะครับผมก็งาน Caster Day นะฮะวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับผมใครอยากเจอผมอยากเจอแต่ละคนนะฮะนัก caster ทั้งหมดนะฮะยกเว้นพี่เอกครับผมนะฮะพี่เอกไม่ได้เข้าโครงการเนาะ <laughs> โอเคนะฮะใครอยากเจอนัก caster แต่ละคนคนไหนนะฮะหรือว่าอยากเจอผมนะฮะก็ ไปงาน Caster Day นะฮะที่ยูเนียนมอลล์นะครับผมข้างๆพาราไดซ์หรือ ที่ไหนสักแห่งนะข้างๆนะครับผม นะฮะก็ ใครอยากไปก็บอกฮะแต่ถ้าใครไม่รู้สถานที่นะครับ ทาง Skype ผมมีครับผมอยู่ใต้คลิปชั่นมาถามได้เลยครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะก็อย่ามาถามบ้านนะไม่ตอบครับผม นะฮะก็จะมีสปอนเซอร์แต่ละคนเยอะเลยครับอย่างเช่น เพปาร์คเงี้ยโหมาแบบอลังการงานสร้างฮะก็ อาจจะมีการแข่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะก็วันที่ 15 ครับอย่าพลาดครับผมเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่แก๊งอาจารย์ทั้ง10คนมาอยู่พร้อมกัน อลังการเหลือเกินนะฮะเอาเอฟเฟกต์แบบตุ้มตามเนี่ยเอาสักหนึ่งทีเอา1 2 3 ย่า โอเคครับผมนะฮะก็อย่าพลาดกันจริงๆนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งเดียวนะฮะแล้วเป็นครั้งเดียวจริงๆนะฮะที่ทั้ง10คนจะมาอยู่ร่วมกันครับผม โอเคครับผมนะฮะก็ การประกาศครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากเจอผมก็บอกแล้วครับให้มานะครับผมอยากเจอพี่กิฟพี่เอ็กคอร์พี่แบงกาโมหรือคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นพี่แป้งอย่างนี้นะครับผมพี่ขวัญบ้างก็อย่างนี้นะฮะใครอยากเจอก็ไปงานเลยครับผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถ้าใครไปงานนะครับผมขอให้ได้ของดีๆนะฮะแล้วก็ฝากผมด้วยนะฮะ โคตรแบบเอาเปรียบโอเคแล้วผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครไม่อยากพลาดผลงานของผมก็กรุณากด Subscribe นะครับชอบก็กดไลค์นะครับผมโอเคครับผมก็ ผมมีเพจของตัวเองแล้วนะครับผมอยู่ใต้ description เลยนะครับผมแล้วก็ผมมี Skype มี Talk มีหมดนะฮะ Garena ก็ได้ครับผมสามารถ add กันได้อยู่ใต้ คลิปนี้เลยนะครับผมนะฮะมีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่อย่าลืมกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ มีอย่างหนึ่ง ผมจะมาบอกว่าถ้าใครอยากเจอผมนะฮะ ให้สังเกต คนที่ใส่กางเกงยีนรองเท้าสีดำนะฮะรองเท้าผ้าใบสีดำนะครับผมใส่หูฟังสีแดง ใส่เสื้อกันหนาว คลุมหัวนะฮะ นะครับผมนั่นแหละคือผมนั่นเองนะครับผมก็ ลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะเป็นคนอื่นไอายเลยนะโอเคนะฮะอยากเจอก็บอกนะครับผมนะไปหาให้เจอนะครับผมจะแอบอยู่มิดชิดเลย นะโอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ